สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับช่อง Camp On Tube นะครับ วันนี้ผมจะมาใส่ เดี๋ยวผมหยิบอุปกรณ์ให้ดู นี่นะครับเขาเรียกว่า กล่องพับกระจกมองข้างอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเดิมๆของเล่นเนี่ย มันไม่มีมาให้หรอก เราไปใส่กันเลยดีไหมใครใส่ผมใส่ไม่เป็นหรอกให้พ่อใส่ อันนี้เราก็ต้องมาเปิดเอ่อไอตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ กดเอาออกนะนี่ แล้วเราก็จะเอาไอชิ้นนี้ออก เราก็ก็จะขันสกรูต่อ นี่โอ้โห แกะออกได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยแกะนะ ได้แล้ว นี่เป็นอย่างนี้นะฮะข้างในมัน แล้วทำไงต่อ
ก็
ขัน
กูขันออก
นี่ ขันให้ครบทุกจุดแล้วค่อยติดตั้ง สามจุดนะมีจุดที่หนึ่ง สองและสามนะครับตรงนี้ ให้ทำหายนะสกรูเนี่ย จากนั้นก็งัดตรงนี้ออกต่อไปก็ถอดตัวนี้นะครับ อือหือ เป็นลำโพง ใช่ไหมลำโพงข้างนะ ไอ้ตัวนี้ก็จะมีสองแบบนะครับแบบตัดต่อและแบบไม่ตัดต่ออันนี้จะเป็นแบบว่าไม่ตัดต่อนะครับ
ว้าว
ตัวนี้ ถอดโครงนี้ออก อุ้ย ค่อยๆถอดเลย อือหือ โอ้โหเส้นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมมืดมองไม่เห็น ชิ้นนี้ผมก็ได้สั่งจากเว็บไซต์มานะครับ ใน Facebook ใช่ ใช่แหละ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
แปดร้อย
แปดร้อยนะครับ เข้าสู่ช่วงการ เอ่อ เขาเรียกว่า อะไรวะ เรียกว่า การรอเอาออก การลื้อค้น ตอนนี้เราก็เอาออกได้แล้วนะครับ ใช้เวลาเนิ่นนานซะเหลือเกิน ไม่นานหรอก พักหนึ่งอะ พักใหญ่
เสร็จแล้ว
นี่ โค้งมันจะเป็นอย่างนี้
ว้าว
มันก็ ไปเอาอุปกรณ์มาใส่
โอเคคราวนี้ เราก็ต้องเอา
อันนี้เหรอ
ใช่นี่มาใส่
ใส่ยากไหมเนี่ย โอ้ตก
นี่ก็แค่เสียบเสียบอย่างเดียว แต่ว่าจะมีที่ต่ออยู่ เสียบต่อตรงนี้
ยังไง ใช่ไหม ถูกไหม ถูกแหละ อืม
ไม่ตัดไม่ตัดต่อ
อาจจะต่อนะ
เสียบ
แล้วก็เสียบกับไอ้กล่อง
ตรงนี้ แล้วก็
อืม
โอเค เอาประตูมาดูด้วยเราไม่ชำนาญ
ไม่ชำนาญ <laughs> เพิ่งแกะเลยแหละ เพิ่งเห็น <laughs>
เสียบคืนที่เก่า
เราก็ได้ปอกสายสีเหลืองนะครับ แล้วก็เอาสายสีแดงของกล่องนะครับ ไปต่อนะครับ เพราะว่ามัน แบบไม่ไม่จะต่อต้องปอกสายนะครับ ไม่งั้นใช้ไม่ได้นะฮะ
ครับ
ฮะ
แล้วก็
ใช้ เทปสายไฟพันไว้
ดีดี
ต่อไปแล้วก็เอา สายเหลืองๆเขียวๆนะครับ มาพันเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม นี่ พ่อผมพันอย่างนี้ นี่นะครับนี่
เสร็จแล้วเหลืองเข้าสีแล้วนะเมื่อกี้
สีเหลือง
สีขาว
เขียว เหลืองขาวเหลืองขาว เนี่ย
เสร็จแล้วสองเส้นนี้ใช่ไหม
นี่นี่ดึงสายออกมานะครับ
ก็ใส่ตัวล็อก
ใส่ตัวล็อกเข้าไป ตัวล็อกนี้ต้องใช้ครีมบีบนะครับ ใช้มือบีบไม่ได้
ก็ใส่ยาก
ใส่ยาก แล้วก็เส้นเหลือง ที่พันก็สอดเข้าไป
นี้ก็ได้ใส่นี่ก็ได้ ใส่เส้นใหญ่
ยัดเข้า น่าจะต้องเข้าทางนั้นอย่างเดียวดันเข้าไป
เหลือเพื่อความสวยงาม
เลี้ยงเพื่อความสวยงาม
แล้วก็
ต่อไปเขียวเข้าดำ
นี่ก็ เราก็มือก็มือที่
ไม่ล็อก มันต้องกดไอ้ข้างบนลงมาหรือเปล่าไอ้เส้นน้ำเงินใช่ไหม
กด ไอ้เหล็กเนี่ยจมไปให้มันโดนสายไฟ ล็อกเลยตัวนี้
ล็อก สวยงาม
สวยงาม เสร็จ ตรงนี้ก็เส้นสีดำ สีดำ
งั้นเอาเส้นสีดำต่อ
เดี๋ยวนะ
สีดำใส่กับเขียว
เขียว
นี่ เจาะข้างในให้ทะลุนะครับ มันจะจะ จะตันอย่างนี้นะต้องเจาะให้ทะลุ ใช้คัตเตอร์เจาะ นี่เจาะมาเป็น เม็ดเม็ด เป็นเป็นแผ่นเม็ดเม็ด จะ จะโล่งนี้นะนี่
ว้าว
เส้นเขียว
เส้นเขียว
ใส่ ถ้ามันจะอันนี้ได้ไหมเนี่ยหันไปฝั่งนู้น
ยาวไปมันต้องสั้นกว่ายาวไป
ฮะ อันนี้มันจะได้ไหมมันเหมือนมันหันไปฝั่งนู้นเลยใช่ไหม
อืม
เราอันนี้ได้ ดัน
ใส่เข้าไป
แล้วก็ใส่
ยัดเอา
อันนี้อันนี้มันยัดยาก
ไปแล้ว เอาคีมล็อกก่อน คีมแรง
เนี่ยเรียบร้อยสวยงาม
สวยงาม
แล้วแล้ว
ไป
อันนี้ก็ต่อเสร็จแล้วใช่ไหมหรือว่าต้องไปต่อนั้นอีกไหม
ต่อเสร็จหมดแล้ว
แล้วก็ประกอบเข้าที่เดิม มาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เลือกมาใหม่หมดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบเสร็จกันเลยดีกว่านะครับไป อันนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้วนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ ต่อ ออกแบบเพื่อไม่ให้มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กมาอย่างดี สุดท้ายก็ต้องประกอบใส่นะครับนี่ กำลังเตรียมของประกอบอยู่ นี่ ตอนนี้เราก็ได้ประกอบ ไปแล้วนะครับ เหลือแค่ประกอบไอ้ตรงนี้นะ ใส่เลย นี่ ใช่ ต้องต้องไขนี่ก่อน เกือบเลย
ต่อไปก็อันนั้นตัวนี้ อืม สายไฟได้
ติดติดสายไฟเหรอ ได้แล้วมั้งไขไปเลย
นั่นแหละใช้ตรงนี้ แล้วก็ ร้อย
นี่ เก็บของนะฮะทดสอบว่าใช้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ปิดประตู จะไป นี่ ว้าว งอถือว่า เป็นผลสำเร็จ นี่ฮะลองล็อก ล็อกรถ นี่ครับ ปลดล็อก ถือว่าใช้ได้ อ่ะถ้าอยากทำก็ลองซื้อมาทำดูนะครับ มัน ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับ เวลาทำเนี่ย แต่ว่าถ้าแบบเนี้ยไปทำร้านอ่ะมันจะแพง ถ้าสนใจก็ ลองไปหาซื้อดูนะครับเนี่ยผมก็ซื้อมาทำกับพ่อนั่นแหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ